สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพชรกระดาษพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมือง Seté ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
มีเป็ด ตรงนี้
ที่มีทะเลที่สวยงามมากเลยค่ะ ห่างจากบ้านพักที่เราอยู่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ขับรถมาประมาณ1ชั่วโมง เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดูเรือใหญ่ที่หนึ่ง
สวยมากจริงๆค่ะ ว้าว สวยจังเลย
ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้าง
เดือน October นี่ อากาศดีมากเลยที่ประเทศฝรั่งเศสนะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
วิวหมื่นล้านใช่ไหมคะตรงนี้
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่จุดชมวิวข้างบนนะคะ ให้เราเข้ามาเดินในตัวเมืองกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดินดูของ ชินว่ามาทะ ของขายก็ค่อนข้างจะไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ จะหมดหน้า ไฮซีซั่นหน้าเที่ยวแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคนเดิน เดี๋ยวคาดต้น เดี๋ยวตอนนี้เราเข้ามาหาอะไรกินกันก่อนนะคะ
ร้านอาหารใหญ่นะคะ ดูซิว่าเริ่มเลย ครับ
เมนูใหญ่ค่ะ ร้านนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ
จบ
แต่ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายคนนั่งข้างนอกเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงเย็นๆก็มีคนมาเดินกันเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มมาเดินกันแล้วค่ะ ก็หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ จะไปหากาแฟดื่มกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เรือประมงก็กำลังจะออกไปหาปลาแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นถนนตรงนั้นไหมคะ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อกั้นน้ำทะเลค่ะ แล้วตรงกำแพงนะเขาจะวาดรูปคนดัง ที่เกิดจากที่นี่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่นี่ สร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึก และให้เกียรติคนเหล่านี้ค่ะ เห็นกันไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงกำแพงนี้จะเป็นรูปคนดังทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เป็นคนดังที่อยู่ในเมืองนี้ค่ะ ก็ยังไง Phetkarat ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ